สวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> วันนี้เราก็มาดูแลเรื่องต้น กาแฟพันธุ์อาราบิก้ากันครับเพื่อนๆนี่ต้นนี้เราต้อง จริงๆเราไม่อยากพรวนดินหรอกครับเพราะว่ามันเพิ่มภาระเรามันมีอยู่ประมาณวันนี้ก็ สามร้อยร้อยสามสิบต้น เพราะว่า ถ้าไม่พรวนดินแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ทีนี้ ก็จะมีชาวบ้านเอา พวก สัตว์ กินพืชเนี่ยนะครับพวกวัวเนี่ยครับพวกควายนะมามาผูกไว้นะที่เราเราก็ไม่เห็นนะครับเพื่อนๆ เขาเข้ามาเขาก็เจ้าของ สัตว์มันก็ไม่ได้สังเกตนะเพื่อนๆ ไอ้ที่เราปักหลักไว้มันก็ไม่มีเหลือนะเพื่อนๆนี่ครับ หลักที่เราปักไว้มันก็ โดนปลวกกินแล้วก็ล้มล้มทีนี้มันก็เขาก็ไม่เห็นนะครับ ว่าเราปลูกอะไรนะครับมันมันคล้ายๆมัน มันเหมือนต้นหญ้ามันครับมันต้นเล็กนะครับเพื่อนๆ ต้นต้นเล็กแบบนี้โซนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสัก อ่าผมว่าน่าจะสี่สิบต้นได้ครับก็ยังดีครับมันเหลือเป็นเรื่องเป็นราวที่ไม่ไม่โดนโดนสัตว์กินนะครับ อันนี้เราก็จะพรวนดินไปแล้วก็จะใส่ปุ๋ยไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ สิ่งที่อย่างอื่นเตรียมหมดครับ ลืมเตรียมวัวมาครับเพื่อนนี่อันนี้ก็ขอยืม ข้างบ้านมาก็ไม่มี ไม่มีที่จับ <laughs> เออ ไอเราของดีๆก็ลืมมาอยู่ในเมืองนะครับเพื่อน เราก็มาพรวนดินกันพรวนดินเสร็จแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยลงไปเลยนะครับ ใส่ปุ๋ยก็ ประมาณสักหนึ่งกำมือพอนะครับ แต่ดินหน้าแล้งมันก็แข็งอยู่นะเพื่อนๆ แต่ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เขาก็ไม่รู้ว่าเราปลูกอะไรนะครับเราทำแบบนี้ปั๊บก็ เขาก็จะได้รู้ว่าเรา ปลูกพืชไว้อยู่นะครับ นี่เราก็ ใส่ปุ๋ยเข้าไปนะครับเนี่ยเพื่อน ปุ๋ยชีวภาพเม็ดนะครับใส่ไปเลยกำมือนะครับเพื่อนนี่ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยน้ำนะครับ ก็พอแล้วครับประมาณสักสองลิตรพอแล้วครับเพื่อน เดี๋ยวเราไปทำต้นนู้นต่อครับ แต่จะให้ดีก็หาหลักมาปักใหม่นะครับ มันก็ยากอยู่นะครับหลักไอ้ที่เรานั้นแหลมๆนะมันก็ไปจ้างเขาทำนะครับเราก็ ไม่มีไม้นะครับต้อง จ้างเขาทำซื้อเอานะครับเพื่อนมันมันเยอะนะครับร้อยต้นขึ้นไปในเราทำนี่ เมื่อยมือแล้วครับมันต้องซื้ออย่างมันต้องซื้อนะเพื่อนๆ ทำเองก็ทำได้แต่มันหาไม้ไผ่ไม่ได้นะครับ ต้องให้ คนที่เขารับจ้างทำเอานะครับ แล้วก็หามาปักใหม่เอาไม้ที่มันแข็งๆนะครับไม้ ไม้ที่มันแก่ๆถ้าไม้มันเนื้ออ่อนมันก็โดนปลวกกินหมดแล้วครับ นี่เพื่อนๆปลวกมันกินหมดแล้วครับนี่หักแล้วครับนี่ มันไม้เนื้ออ่อนมันอ่อนเกินมันมันไม้ไม่แก่นะ ตอนหน้าฝนนี่ดินมันก็อ่อนครับตอนหน้าแล้งนี่ เราเอาพวกเสียมจอบขุดลงไปมันก็เอาเรื่องมันครับมันเหนื่อยเหมือนกันนะเพื่อนๆแข็งหน้าดูครับ นี่มันมันบัวเล็กนะเพื่อนๆไอ้เจ้าบัวเล็กนี่ผมว่ามันน่าจะอยู่ประมาณสามลิตรได้นะครับต้นไหนก็ประมาณลิตรครึ่งประมาณนี้แหละครับเพื่อน วันนี้ก็คงอยู่ทั้งวันแล้วครับไม่ได้ไปไหน ร้อยสามสิบต้นนี่ก็ มันทั้งตัด ตัดหญ้า รอบ รอบต้นแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็รีบทำแล้วครับทำ ทำทำทำเป็นชุดชุดชุดเลยนะยี่สิบต้นทำเลยท่านตอนเลยไม่งั้นท่านทิ้งไว้เดี๋ยว งานเราจะไม่เสร็จนะเพื่อนๆวันนี้เสร็จแค่ไหนก็ทำไปแค่นั้นก่อนนะเพื่อนๆ เวลาเราก็ พรุ่งนี้เราก็เข้าไม่ได้อีกแล้วครับเรามีภารกิจที่จะไปที่อื่นนะเพื่อนๆไปสวนอื่นนะครับสวนเราเนี่ยแหละครับเพื่อนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ